สวัสดีครับวันนี้มาสาธิตการสอน การวาดผม ด้วยสีอะคริลิก ให้กับนักศึกษาปวช 2 วิจิตรศิลป์นะครับในการเรียนวิชา จิตรกรรมภาพคนเหมือน อันดับแรกครูก็ร่างโครงสร้างใบหน้าของ คนใบหน้าด้านเฉียงนะครับด้านเอียงนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังเขียนโครงสร้างใบหน้าเขียน ตาจมูกปากคิ้วนะครับ โครงสร้างใบหน้าคร่าวๆแล้วก็ เริ่มร่าง ทรงผมเป็นผมผู้หญิงนะครับ ผมผู้หญิงสีออก ดำออกน้ำตาลสีโอ๊กหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่สีดำโดยตรงนะครับ กำลังเส้นคร่าวๆด้วยดินสอสีนะครับสีไม้ สีน้ำตาลอ่อนๆครับ เป็นการสาธิตให้การศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีแผนกวิจิตรศิลป์นะครับปวช 2นะครับ ร่างเสร็จก็จะเริ่มลงสีน้ำหนักเข้มก่อนนะครับเป็นน้ำหนักที่ลึกที่สุดก็คือสีดำนะครับ สีดำออกน้ำตาลออกแดงๆหน่อยนะครับ ลงน้ำหนักที่เข้มที่สุดก่อนนะครับเว้นส่วนที่สว่างไว้นะครับ ลงคร่าวๆเป็นการลงรวมๆนะครับอย่าเพิ่งเก็บรายละเอียดนะครับ เป็นการวางน้ำหนัก เพลนเข้มก่อนนะครับ เป็นสีอะคริลิกนะครับบนกระดาษ ต่อไปก็เริ่มลงน้ำหนักที่อ่อนออกน้ำตาลหน่อยน้ำตาลโอ๊กโอ๊กหน่อยนะครับ ลงคร่าวๆนะครับ สาธิตให้กับนักศึกษาได้ชมขั้นตอนการเขียน ทรงผมผู้หญิงนะครับ เป็นทรงหยักโศกนะครับ ลองคร่าวๆโดยใช้ผู้กันเบอร์ใหญ่นะครับ ลงเพลนรวมๆก่อน แล้วก็แทรกสี สะท้อนสีบรรยากาศออกมาสีสะท้อนเข้ามาในผมนะครับ เป็นลักษณะเป็นแสงสะท้อน เข้ามา จะให้สีมีชีวิต ขึ้นมานะครับ มีประกายขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เบอร์เล็กๆนะครับในการแต่ง แสงที่สว่างขึ้นมานะครับออกน้ำตาล สว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็เบอร์เล็กๆแต่งน้ำหนักที่เข้มขึ้นมาอีกผมที่เป็นผมเส้นเล็กๆนะครับ เล็กๆที่แต่งให้เหมือน ผมที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ที่โดนแสง ครับ โดยเอาสีน้ำตาลบวกขาวเข้ามาอีกนะครับบวกส้มอมส้มอมน้ำตาลนะครับเข้ามา กำลังเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายนะครับ นักศึกษาจะได้ความรู้นี้ไปใช้ในการเขียนภาพคนเหมือนต่อไป นะครับ ครูจะสาธิตแต่ละขั้นตอนแต่ละเขียนแต่ละอย่างให้ดูทุกครั้งก่อนที่นักศึกษาจะ ปฏิบัติตาม ที่งานที่มอบหมายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ